เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตัดไม่ขาดสัมพันธ์พ่อลูก รีบไปเยี่ยมพ่อบังเกิดเกล้า หลังเข้าโรงพยาบาลกลางดึก จากข่าวที่เป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์กับกรณีข่าวของนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ได้ทะเลาะกับพ่อบังเกิดเกล้า หลังเจ้าตัวเคยโดนแฉว่าไม่เคยดูแลพ่อ ทั้งๆที่ตัวเองอยู่แบบสุขสบาย รวมถึงเพลงหลายๆเพลงที่คุณพ่อช่วยแต่งและอยู่เบื้องหลังในหลายๆเพลง แต่กลับไม่เคยพูดถึงต่อมาทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนให้เงินกับพ่อใช้เป็นรายเดือน รวมไปถึงการรักษาอาการป่วย พร้อมกับส่งเงินไปให้สร้างบ้านอีกด้วย และขอยืนยันว่าไม่ใช่คนเนรคุณอย่างแน่นอน แต่ไม่ได้มีความสนิทสนมกัน เนื่องจากพ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่เจ้าตัวมีอายุเพียง 2 เดือนเท่านั้น และล่าสุดวันที่ 25 มกราคม 64 ต้องบอกเลยว่าความเป็นพ่อลูกถึงแม้จะทะเลาะกันอย่างไร ก็ตัดกันไม่ขาด ทันทีที่ทราบว่าพ่อบังเกิดเกล้าป่วยเข้าโรงพยาบาล ทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็รุดเข้าไปเยี่ยมทันทีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงออกมาโพสต์รูปจับมือกับคุณพ่อเป็นกำลังใจ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าหายป่วยไวๆนะพ่อ ทั้งนี้เบื้องต้นยังไม่ทราบอาการป่วยของคุณพ่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่หากมีความคืบหน้าจะรีบแจ้งให้ทราบทันทีและทางทีมงาน ninenews ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อเจนนี่หายจากอาการป่วยในเร็ววันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ